การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีการดำเนินกลยุทธ์ สาม อ เป็นแนวทางที่สำคัญในการอนุรักษ์พลังงานด้วย อ อุปกรณ์ อ อาคาร และ อ อุปนิสัย โดยมีการจัดการด้านการใช้ไฟฟ้า Demand Side Management ดี เอส เอ็ม ดำเนินโครงการที่โดดเด่นด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทนได้แก่ โครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า การสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ไฟฟ้า โดยการติดฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพที่มีการกำหนดร่วมกันกับ กฟผ.มีการสนับสนุนกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนทั้งในและนอกองค์กร นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญการสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชนทั่วไป ด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมรณรงค์และเผยแพร่ผ่านสื่อสาธารณะ ตอกย้ำถึงมาตรฐานและสร้างความเชื่อมั่นด้านการประหยัดพลังงาน จากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า เพื่อนำไปสู่การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดของประชาชน